ตอนนี้กำลังจะเข้า Auckland นะคะ แอบมีความตื่นเต้นนิดนึง <laughs> พอแบบว่าพอแบบใกล้จะถึง Auckland เนี่ย เหมือนแบบว่าเขากันถนนแล้วก็แบ่งเลนเลยอะค่ะ ว่าแบบรถบรรทุกอยู่ทางด้านไหน รถทั่วไปอยู่ทางด้านไหนอะไรเงี้ยเลยคิดว่าข้างหน้าคงจะมีด่าน เพราะ map มันขึ้นเป็นแบบสีเหลืองอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะคะ เดาไม่ได้เลยอะส่วนเอกสารที่จูนเตรียมไว้เนี่ยคือจูนเตรียมไว้ทั้งเอกสารการเสียภาษีพวกสัญญาจ้างวีซ่าอะไรเงี้ยคือเตรียมไว้หมดเลยเพื่อให้ทางตำรวจเขาได้เห็นว่าเอ่อจูนอะ อยู่ที่ Auckland นะ ว่าไงที่พักอยู่ที่ Auckland แล้วก็มีงานอยู่ที่ Auckland ซึ่งมันมีความจำเป็นว่าเราจะต้องเข้าไป Auckland อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อในมือถือจูนเนี่ยจูนได้ เวลาจองโรงแรมเนาะจูนก็จะจองผ่าน booking dot com หมดเลย ตรงนี้ก็อาจจะเป็น record ให้ทางตำรวจได้เห็นว่าเรามีการออกมาจาก Auckland ก่อนที่จะมีการประกาศล็อกดาวน์นะคะ ก็จะมีไทม์ไลน์ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนที่จะมีการเช็คอินผ่านแอปพลิเคชันของทางรัฐบาลนิวซีแลนด์ต่างๆ ก็จะเป็นตัวบอกได้ด้วยว่าเราไปที่ไหนมาบ้าง แต่ว่าจูนเพิ่งทำการเช็คอินหลังจากที่เขาประกาศล็อกดาวน์มา นี่เห็นรถตำรวจแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ประกาศล็อกดาวน์เนี่ยมันเลยจะไม่มีประวัติจูนว่าจูนไปที่ไหน แต่อย่างน้อยเนี่ยคิดว่าประวัติที่มีการ save ไว้ใน booking dot com เนี่ยก็อาจจะช่วยได้ถ้าหากตำรวจเขามีการถามนะคะ อีกอันนึงที่รู้สึกกังวลก็คือเกี่ยวกับเรื่องใบขับขี่ ก็หวังว่าตำรวจจะไม่ขอดู จริงๆแล้วอ่ะจูนอ่ะเป็นไปสอบใบขับขี่มาเรียบร้อยแล้ว สอบผ่านแล้วด้วย แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยใบขับขี่มันจะต้องส่งมาภายในสองอาทิตย์ แต่เนี่ยคือจะสองเดือนแล้วยังไม่ได้ เราก็รอไม่ไหวแล้วไงเพราะมันก็ถึงคิวที่เราจะต้องไปพักร้อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ย จูนอะเคยโทรไปถามกับเจ้าที่เกี่ยวกับใบขับขี่มานะว่าเออแล้วเราจะทำยังไงล่ะอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันมีชื่ออยู่ในระบบนะนี่ไงตำรวจมาแล้วจ้า เมื่อกี้เห็นตำรวจนะคะ รู้สึกตื่นเต้นเมื่อกี้เห็นตำรวจแล้วก็แบบว่าคิดว่าจะมีด่านเปล่าค่ะเขาให้เลี่ยงมาอีกเส้นหนึ่งซึ่งอีกเส้นหนึ่งเนี่ยตำรวจเยอะกว่าอีก แอบตื่นเต้นแอบตื่นเต้นคือ ไม่ได้อะไรหรอกคือ กังวลเรื่องใบขับขี่อย่างเดียวเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องใบขับขี่
ใช้ทางลาดสเตทไฮเวย์หนึ่งแล้วตัดเข้าไปยังสเตทไฮเวย์หนึ่ง
เอ่ออีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยว นี่ค่ะเขาเริ่มมีการสุ่มถามกันแล้วนะเดี๋ยวไงเดี๋ยวขอ คุยก่อน ละกันเออชานี่เขาจะเริ่มมีการสุ่มถามกันละ มาแล้วจ้า
Hey, how's it going?
Hi Hi
How are we?
I'm good, thank you.
Where are you guys off to?
I'm go to Auckland.
Going to Auckland? What's in Auckland?
Um because I work in Auckland and I live in Auckland.
Oh, you live in Auckland?
Yes.
Okay.
Would you like to see the document?
Yep, that'd be cool. Where are you guys coming from?
I'm from the South Island.
Oh, you've been down for a bit of a holiday? Yeah, that's right.
Yes, but I live from the Auckland before the lockdown.
Yep, that's all right.
Yep, okay. What would you like to see?
I was like, where, whereabouts in Auckland do you live?
Visa? Oh, okay, okay. Uh, is this a document of the I R D?
Uh, oh, yeah, up in Whangaparaoa. All good.
Yes.
That's sweet as. You guys go ahead.
Thank you very much.
Have a good day.
อีกด่านหนึ่งหรือเปล่าจ๊ะ หรือจะให้เราผ่าน
ทางไหนอ่ะ
ตรงไปเลย Thank you ตรงเนี่ยขึ้นมอเตอร์เวย์ต่อ ไม่ตายแล้วตื่นเต้นเกิน
แค่นี้เองเหรอ
เออแค่นี้เองอ่ะเกือบตื่นเต้นเกิน เราบอกว่าเอ้าตายแล้วเราก็แบบว่าถามว่าตื่นเต้นไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยนะ คือตื่นเต้นเพราะว่าอย่างที่บอกคือใบขับขี่อ่ะเรามีเราเป็นคนมีใบขับขี่ แต่ว่าใบขับขี่เรายังไม่เรียบร้อยตรงที่ว่าเรายังไม่ได้รับใบขับขี่ใช่ไหมเดี๋ยวเมาให้ฟังนิดนึงคือ ตอนแรกอ่ะ เออจุนก็โทรไปที่จุนไปสอบใบขับขี่นะแล้วก็บอกสถานการณ์เขาไปนะว่าเดี๋ยวเราอ่ะ จะต้องไป holiday นะ แล้วทีเนี้ยเรายังไม่มีใบขับขี่เลย ซึ่งเขารู้อะว่าเราอะถือเป็น International Thai Driving License ไว้อยู่ เขาก็บอกว่าถ้าเราไม่ได้ใบขับขี่ของนิวซีแลนด์เนี่ยให้เราใช้ตัวนั้นนะไปก่อน ซึ่งเราก็แบบว่าโอเคได้ แต่ด้วยความที่ว่า เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีสถานการณ์ล็อกดาวน์เข้ามาเนาะ แล้วก็มีผู้ใหญ่เขาก็เตือนเหมือนกันว่าถ้าสมมติว่าตำรวจอะเขามีการเรียกถามหาใบขับขี่เนี่ยเราอาจจะถูกตักเตือน หรืออาจจะถูกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย โดยข้อหาที่ว่าเราไม่ได้ถือใบขับขี่นิวซีแลนด์เอาไว้ ถึงแม้เราจะบอกมีใบขับขี่ไทย แต่เขาเช็คในระบบแล้วว่าเราอะมีชื่อในใบขับขี่นิวซีแลนด์แล้วแต่ทำไมเราไม่มี มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าจะกังวลตอนเจอด่าน แต่เมื่อกี้เจอด่านแล้วคือแบบง่ายมากเลย คือเขาก็ขอดูเอกสาร ซึ่งเอกสารที่เตรียมมาก็คือจุนอย่างที่บอกคือจุนเตรียมพวกเอ่อวีซ่า พวกเอ่อ ไอ อาร์ ดี อะไรอย่างเงี้ย ไอ อาร์ ดี ก็คือเอกสารการเสียภาษีของที่เนี่ยนะคะ ทีเนี้ยจุนก็เลยเอา ไอ อาร์ ดี ให้เขาดู ซึ่งใน ไอ อาร์ ดี เนี่ยมันจะมีการโชว์ที่อยู่ของเราว่าเราอะอยู่ที่ไหน จริง ๆ แล้วมันไม่ไม่ยากเลยเนาะ ใครก็ใส่ใครก็เข้าได้นะเนี่ย เออจริง ๆ ก็ไม่ได้ไม่ได้เคี่ยวขนาดนั้น แต่เราก็กังวลไปก่อนไงด้วยความที่ว่าเออเราไม่พร้อมไม่พร้อมเรื่องใบขับขี่อะเนาะซึ่งมันก็คนละประเด็นกันก็รู้สึกโอเคโล่งแล้วหวังว่าคงจะไม่มีด่านอะไรแล้ว <laughs> กำลังจะกลับบ้านแล้ว โอเคค่ะ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าจะมาเมาท์มอยอะไรต่อก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่อง YouTube ของจูนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจูนพูดจาอะไรฟังแล้วไม่เข้าใจไม่โอเคไงติชมจูนได้เลยนะ จูนพร้อมที่จะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงเสมอค่ะ ขอบคุณมากค่ะ